พี่น้องครับผม อยู่บ้านทุ่งบ้านนาคือเก่าครับมื้อนี้ครับผม ยามแลงครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องมา เฮ็ดกับข้าวครับมีมาผัด กะเพรานกเป็ดน้ำพี่น้องครับผม ยมบ้านทุ่งครับ นี่ครับบรรยากาศยามแลง ยามแลงวัน พฤหัสครับผมพี่น้องบรรยากาศยามแลงมาเด้อพี่น้องครับผมเดี๋ยว สิผัด กะเพรานกเป็ดน้ำให้กินครับผม บรรยากาศพี่น้องครับผมมื้อนี้สิผัดกะเพรานกเป็ดน้ำครับผม พอดี ได้มาครับผมเมียวเหมียวเอามาให้ครับผม จะกินน้ำเมียวเหมียวพี่น้องนี่ครับผมมื้อนี้สิผัด แซ่บๆครับ นกเป็ดน้ำครับตัวโบใหญ่หลายครับผมมัน นี่แหละครับผม ผัดกะเพราครับผมมื้อนี้มาได้พี่น้องครับครับผม เดี๋ยวเตรียมการสับจักหน่อยพี่น้องครับ ชิ้นใหญ่ๆจักหน่อยพี่น้องมันจังสิ จวดครับ นกเป็ดน้ำมื้อเนี้ย จวด นี่ดูเด้กลืนมันนะพี่น้องบักใหญ่เลยครับ นกเป็ดน้ำมื้อเนี้ย <laughs> โชคดีเด้เมียวเหมียวลูกสาวเอามาให้ครับ ผมเตรียมการสับ ดีๆพี่น้องเดี๋ยวนี่อันนี้ ตับ โอ้สะเทือนครับโอเคครับพี่น้องนี่ละ ครับผมได้เวลาทำการผัดได้แล้วครับเปิดแก๊สตุ๊ดบึ๊บโอเคพี่น้อง FC ทุกท่านเด้อครับมื้อนี้ นิยมบ้านทุ่งสิมาผัดไอ้ นกเป็ดน้ำครับผมมากินกัน อันนี้มีพริกแห้ง แล้วก็ตะไคร้หัวหอมแดงกระเทียมครับแล้วก็นี่แหละ กว่าก่อนพี่น้อง หอม โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเมนูนี้ <coughs> โอ้ ผม ควายหอมๆครับ แล้วก็ค่อยว่ากันแล้วก็ที่นี่ ที่ขาดไม่ได้เด้อที่ผมสับไปแล้วครับพี่น้อง นกเป็ดน้ำ ตัวบ่ค่อยใหญ่ดอกครับแต่ว่า มันนี่เมียวเหมียวผมไปเอามาให้พี่น้อง ลูกเมียวเหมียวลูกสาวผมครับ เอามาให้เมียวเหมียวเอามาให้ เดี๋ยวมาคั่วผัดกะเพรา ใส่เลยหอมแล้ว ตัวใหญ่แต่ได้จานบักใหญ่แหละครับผม คั่วไปจักหน้อยพี่น้อง จวดครับ ครับพี่น้องครับหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยอบไปเรียบร้อยแล้วนี่ครับ สุกแล้วพี่น้องอย่าลืมครับขาดไปเลยกะเพราครับ ใบกะเพราหอมๆเนี่ยใส่เข้าไปเลย อันนี้ก็ หอมๆกะเพราแล้วก็ที่ไปจัดตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผม ปิดไฟได้เลยครับสุกแล้วเรียบร้อยครับเนี่ยเดี๋ยวไป สโลกินกันแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อโอ้ ผัดกะเพราเป็ดน้ำครับผมสวัสดีครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผม นี่เมนู ผัดกะเพราครับกะเพรานกเป็ดน้ำครับผม เมียวเมียวเอามาให้ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นิยมบ้านทุ่งคือเก่าครับผมบรรยากาศทุ่งนาครับผม วันนี้ นี่ อีกเมนูหนึงครับผมส้มตำมื้อนี้อยากเปรี้ยวปากครับผม ปลาร้าเป็นโตเลยพี่น้องแซ่บๆสุดยอดแท้ มาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง FC ท่านใด ที่อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็มาครับผมนี่บรรยากาศ อยู่บ้านทุ่งครับผม มากินน้ำกันครับ พี่น้องมา นี่ครับพี่เอานกปิดน้ำให้ผมอ่ะ เหนียว ส้ม ส้มลูก ส้มมาแม่ แน่มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมันไปเอานกเป็ดน้ำมาจากนู่นจากคลองไส้ไก่พี่น้อง โอ้บรรยากาศ ยามแรงครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเด้อครับผม อยู่ต่างประเทศในประเทศมากิน ผัดนกเป็ดน้ำนำกัน มื้อนี้ อยู่บ้านทุ่ง บรรยากาศโอ้เย็นแล้วครับลมเย็นเมื่อคืนเมื่อเช้านี่หนาวหนาวพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้กลางวันร้อนครับผม อ่ะ จวดจวดของกันเลย ก็สิจวดขอแก้ข้าวจากบวกกันได้พี่น้องเด้อ จากบวกหนึ่งนี่ไม่เอาลูกนั่งนั่นเองอ่ะลูกสาวพ่อลูกสาว สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อท่านใดเข้ามารับชมและติดตามก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ คิดสิ่งใดสมหวังประการข้าวเหนียวก็ครับผมถ่ายให้เบิ่งเลยครับหนึ่งโอ้ควันห่วยเลยพี่น้องสุดยอด อันนี้ แม่บ้านให้หมูมาครับเพราะว่าผมมาอยู่บ้านทุ่งบ้านนา ฝาก FC ทุกท่านเด้อคันหักกันก็ขอติดตามเลยครับมาลูกนั่ง นี่แหละตัวไปเอานกไปผมครับพี่น้อง รักรักนะชม ส้มกินไหมส้ม พี่น้องครับผมเนี่ย วันนี้ก็ ผัดโอ้ยผัดนกสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นกเป็ดน้ำครับ มากินด้วยกันครับ FC ทุกท่าน ตำบักหุ่ง ของแท้ ตำบักหุ่งของแท้พี่น้อง ครับ โอเค หมูทอด ลูก อะไรลูก ไปไหน ไปไหน อยู่บ้านทุ่งครับ กินกันพี่น้อง โอ้ย ฮ้อน ลูกโป่ง ฮ้อน ตำส้มบักหุ่ง อยากครับ อยากตำส้มบักหุ่ง กินแล้ว เป็ดน้ำ ข้าวเหนียวครับ ฮ้อนๆ <laughs> มาแล้วครับผม อยู่ฝั่งลาว สปป.ลาว ฝั่งไทย หรือประเทศอะไรก็ตาม มาครับ อยู่บ้านทุ่ง ยินดีต้อนรับเสมอครับ บรรยากาศ ครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้ตอนประมาณ 6 โมงกว่าแล้วครับ อยู่บ้านทุ่ง เดี๋ยวอีกหน่อยจะมาปรับนาแล้วก็จะทำการปลูกต้นไม้ครับ หน้าฝนมา เนี่ยกระท่อมนิยมบ้านทุ่งครับผม มาพี่น้องเอฟซีทุกท่าน จะมาเที่ยวหากันมาเด้อครับ กับข้าวแซ่บๆ ปลาก็มีครับ เลี้ยงไว้หลายครับ ปลานิล ปลานิล ปลาตะเพียน หลายหลายพี่น้อง <coughs> โอ้ โอ้ สุดยอด ตำบักหุ่ง เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีและราตรีสวัสดิ์เด้อครับผม สวัสดีครับ